สวัสดีครับ วันนี้เรามีเอกสารสรุปข่าวเรื่องชายแดนไทยกัมพูชามาฉบับหนึ่ง ตอนแรกผมก็คิดว่าคงเป็นเรื่องเดิมๆที่เราเคยได้ยินกันมาแล้วนะครับ แต่พออ่านไปเรื่อยๆเนี่ย ไปเจอคำว่า GBC โผล่มาเต็มไปหมดเลย ซึ่งบอกตรงๆว่าผมไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลยครับ มันเลยกลายเป็นว่าเบื้องหลังข่าวลือเรื่องการเคลื่อนกำลังทหารที่เราเห็นกันตามโซเชียลเนี่ย มันมีกลไกที่เราไม่รู้จักทำงานอยู่ น่าสนใจมากครับว่ามันคืออะไรกันแน่
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะมันชี้ให้เห็นว่าข่าวที่เราเห็นบนผิวน้ำเนี่ย มันมักจะมีกลไกอะไรที่ใหญ่กว่านั้นมากทำงานอยู่ใต้น้ำเสมอ ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็น ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ การดำลงไปดูไอ้กลไกที่ว่าเนี่ยแหละค่ะ เพื่อจะเชื่อมโยงให้เห็นภาพใหญ่ว่าทำไมพื้นที่ชายแดนตรงนี้ถึงเปราะบาง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็มีระบบป้องกันตัวเองไม่ให้ลุกลามเป็นเรื่องใหญ่โตอยู่เหมือนกัน
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มจากจุดทุกจุดประกายเรื่องนี้ขึ้นมากันก่อนเลยดีกว่า คือมันมีรายงานข่าวเรื่องการเคลื่อนกำลังทหารในบางพื้นที่ แล้วก็มีข่าวลือในโซเชียลมีเดียตามมาเป็นระลอกเลยว่า สถานการณ์เริ่มไม่ดีแล้วนะ ทำให้คนเริ่มกังวลกันใหญ่
ใช่ค่ะ และสิ่งที่เอกสารฉบับนี้ชี้ให้เห็นอย่างน่าสนใจมากๆ ไม่ใช่ตัวข่าวลือ แต่เป็นการตอบสนองต่อข่าวลือค่ะ ทันทีที่ข่าวเริ่มแพร่สะพัด หน่วยงานความมั่นคงของทั้งไทยและก็กัมพูชาเนี่ย ออกมาให้ข้อมูลแทบจะพร้อมกันเลย ใจความเหมือนกันเป๊ะๆว่าสถานการณ์ยังอยู่ในการควบคุม แล้วก็ใช้คำสำคัญคือ ยังไม่ถึงขั้นปะทะ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ
อือหือ การที่ทั้งสองฝ่ายพูดเป็นเสียงเดียวกันเป๊ะๆแบบนี้ มันเหมือนกับว่ามีสคริปต์ที่เตรียมกันไว้ล่วงหน้าเลยนะครับเนี่ย มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าครับ
มันบอกเราอย่างชัดเจนเลยค่ะ ว่าเขามีช่องทางคุยกันอยู่แล้ว ถ้าไม่มีการประสานงานหรือเตรียมกันมาก่อนเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยที่จะออกมาพูดตรงกันได้เร็วขนาดนี้ นี่คือการส่งสัญญาณหลายระดับในเวลาเดียวกันเลยนะ 1. คือส่งถึงประชาชนของตัวเองว่าไม่ต้องตื่นตระหนกเรารู้เรื่องแล้ว 2. คือส่งสัญญาณถึงกันและกันว่าเรายังคุยกันอยู่ เราจะไม่ปล่อยให้เรื่องบานปลาย และ 3. ซึ่งสำคัญมาก คือส่งสัญญาณถึงประชาคมโลกว่า นี่คือเรื่องภายในของเราเราควบคุมได้ เพื่อป้องกันไม่ให้มือที่ 3 เข้ามาฉวยโอกาส
โอ้โห ลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลย แค่ประโยคแถลงการสั้นๆ ประโยคเดียวเนี่ยนะครับ พอพูดถึงสายด่วนหรือช่องทางสื่อสารที่ว่านี่ มันก็น่าจะพาเราไปถึงคำว่า GBC ที่ผมเห็นในเอกสารแล้วใช่ไหมครับ ตอนแรกที่เห็นชื่อนี่ผมนึกว่าเป็นชื่อหน่วยรบพิเศษอะไรสักอย่าง
เกือบถูกค่ะ ไม่ใช่หน่วยรบ แต่สำคัญไม่แพ้กันเลย GBC ย่อมาจาก General Border Committee หรือถ้าแปลตรงตัวก็คือ คณะกรรมการชายแดนทั่วไป พูดง่ายๆให้เห็นภาพนะคะ มันคือโต๊ะเจรจาของนายพลค่ะ เป็นเวทีอย่างเป็นทางการที่ผู้บังคับชาทหารระดับสูงของทั้งสองประเทศ มานั่งคุยกันแบบเห็นหน้าค่าตากันเลย
อ๋อ คือแทนที่จะต้องคุยกันผ่านกระทรวงการต่างประเทศ หรือช่องทางการทูตที่มีหลายขั้นตอน ก็ให้ทหารที่คุมกำลังอยู่หน้างานคุยกันตรงๆเลย เพราะเป็นคนที่เห็นสถานการณ์จริงที่สุด เข้าใจปัญหาหน้างานดีที่สุดแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เพราะความเข้าใจผิดเล็กๆ น้อยๆ ในระดับปฏิบัติการ เช่น ทหารเดินลาดตระเวนล้ำเส้นไป 10 เมตร โดยไม่ตั้งใจ หรือมีโดรนไม่ทราบฝ่ายบินข้ามแดนในพื้นที่ทับซ้อน เรื่องพวกนี้ถ้าปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการปกติ มันอาจจะบานปลายกลายเป็นประเด็นระดับชาติได้ง่ายมาก แต่พอมี GBC มันเหมือนมีฮอตไลน์เลยค่ะ
แปลว่าถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์แบบที่ว่ามีโดรนบินข้ามไป แทนที่จะส่งเครื่องบินรบขึ้นไปประกบทันที ทางผู้บังคับการภาคของไทย ก็จะยกหูโทรศัพท์หาผู้การฝั่งกัมพูชาได้ทันทีเลยว่า เฮ้ เห็นเหมือนกันไหมของคุณหรือเปล่าแบบนี้เลยเหรอครับ
ภาพนั้นเลยค่ะ และในที่ประชุม GBC เนี่ยเขาจะตกลงกติกาหรือ rules of engagement กันไว้ล่วงหน้าเลยว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้น ขั้นตอนที่ 1 2 3 คืออะไร เพื่อลดโอกาสการตัดสินใจที่ผิดพลาดจากความตื่นตระหนกหรือข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์ให้น้อยที่สุด มันคือการสร้างระบบป้องกันความขัดแย้งตั้งแต่ต้นทางเลยค่ะ
ฟังดูดีในทางทฤษฎีนะครับ แต่ผมขออนุญาตถามแบบตรงๆเลย ในทางปฏิบัติ เมื่อเกิดความตึงเครียดจริง ๆ ขึ้นมาเนี่ย กลไก GBC มันทำงานได้ผลแค่ไหนครับ หรือมันเป็นแค่เวทีสร้างภาพทางการทูตของทหารเฉยๆว่า เรายังคุยกันดีอยู่นะ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ต้องบอกว่าประสิทธิภาพของ GBC ไม่ได้อยู่ที่การแก้ไขต้นตอของปัญหา อย่างเรื่องเขตแดนที่ยังตกลงกันไม่ได้นะคะ อันนั้นเป็นเรื่องใหญ่ระดับนโยบายรัฐบาล แต่หน้าที่หลักของ GBC คือการจัดการสถานการณ์เฉพาะหน้า ไม่ให้เกิดการปะทะ ซึ่งในแง่นี้ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมาโดยตลอด สิ่งสำคัญที่ได้จากการประชุม GBC คือการสร้างความไว้วางใจ หรือ trust building ระหว่างผู้บังคับบัญชา เพราะคนเคยเจอกันคุยกัน มันก็ง่ายที่จะยกหูโทรศัพท์หากันเวลาเกิดเรื่อง แทนที่จะสั่งยิงกันก่อน
เหมือนสร้างความคุ้นเคยกันไว้ก่อนว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ แล้วมันมีเรื่องที่เป็นรูปธรรมด้วยนะ เช่นการแจ้งข่าวสารล่วงหน้า เมื่อจะมีการเคลื่อนย้ายกำลังพลเพื่อการฝึกซ้อมรบตามวงรอบปกติ เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายตกใจคิดว่าจะมาบุก หรือการจัดตั้งจุดประสานงานร่วมกันในพื้นที่อ่อนไหว เพื่อเวลาเกิดอะไรขึ้น จะได้มีคนกลางในการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ทันที มันคือการลดตัวแปรที่จะนำไปสู่ความเข้าใจผิดให้ได้มากที่สุดค่ะ
โอเค พอจะเห็นภาพกลไกที่ทำงานอยู่เบื้องหลังแล้วครับ ทีนี้คำถามสำคัญที่หลายคนคงอยากรู้เหมือนผมก็คือ แล้วทั้งหมดนี้มันกระทบกับชาวบ้านที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นจริง ๆ มากน้อยแค่ไหนครับ เพราะภาพที่เราเห็นในข่าวทีไรก็จะมีแต่ภาพทหาร ปืน รถถังมันดูน่ากลัว แต่ชีวิตจริง ๆ ของคนที่นั่นเป็นยังไง
ประเด็นนี้ในเอกสารระบุไว้ชัดเจนและน่าสนใจมากค่ะ คือแม้จะมีความกังวลอยู่บ้าง โดยเฉพาะจากข่าวที่ส่งต่อกันในโซเชียลมีเดีย แต่ภาพรวมคือชาวบ้านส่วนใหญ่ยังคงใช้ชีวิตตามปกติ และตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ยังไม่มีคำสั่งอพยพใด ๆ จากภาครัฐ ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าสถานการณ์ยังไม่ได้อยู่ในระดับวิกฤต การค้าขาย การเดินทางข้ามแดนในจุดผ่านแดนถาวร ก็ยังดำเนินต่อไป
ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันน่าสนใจมาก เพราะมันดูขัดแย้งกันอยู่ในที ด้านหนึ่งเราได้ยินข่าวความเคลื่อนไหวทางทหารที่สร้างความกังวล แต่อีกด้านหนึ่งเศรษฐกิจชายแดนซึ่งน่าจะเป็นสิ่งแรกที่ได้รับผลกระทบ กลับยังเดินหน้าต่อไปได้ มันเป็นไปได้ยังไงครับ
เพราะทั้งไทยและกัมพูชาต่างก็รู้ดีว่า สงครามหรือความขัดแย้งมันไม่ส่งผลดีกับใครเลย และเหตุผลสำคัญที่สุดก็คือเรื่องปากท้องนี่แหละค่ะ ผลประโยชน์ทางการค้าชายแดนระหว่างสองประเทศ มีมูลค่ามหาศาลต่อปี มันคือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของชุมชนตลอดแนวชายแดนของทั้งสองฝั่งเลยค่ะ
หมายความว่า ปากท้องของประชาชนกลายเป็นเหมือนสมอที่ช่วยตรึงสถานการณ์ไม่ให้เลวร้ายลงไปกว่านี้
ถูกต้องเลยค่ะ อาจจะพูดได้ว่าสมอที่แท้จริงที่ยึดสถานการณ์ชายแดนไว้ ไม่ใช่บังเกอร์ทหาร แต่เป็นรถบรรทุกสินค้าเกษตรที่วิ่งข้ามแดนทุกวัน มูลค่าของมะม่วงข้าวโพด มันสำปะหลังที่อาจเน่าเสียได้ กลายเป็นเครื่องค้ำประกันสันติภาพที่มีประสิทธิภาพมากกว่าสนธิสัญญาบางฉบับเสียอีก ลองนึกภาพตามนะคะว่า ถ้าด่านการค้าถูกสั่งปิดเพียงแค่วันเดียว ความเสียหายทางเศรษฐกิจจะมากแค่ไหน สินค้าเกษตรที่รอส่งออกจะทำยังไง การขนส่งหยุดชะงัก กระทบเป็นลูกโซ่ไปหมด ดังนั้นการบริหารจัดการความมั่นคงในพื้นที่นี้ จึงต้องคำนึงถึงมิติทางเศรษฐกิจควบคู่กันไปเสมอ มันแยกจากกันไม่ได้เลยค่ะ
ตามดูแล้วกลไก GBC กับเรื่องเศรษฐกิจนี่เป็นเหมือนระบบเบรกชั้นดีเลยนะครับ แต่ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมเราถึงต้องมีเบรกที่แข็งแรงขนาดนี้ตั้งแต่แรก พื้นที่ตรงนี้มันมีอะไรเป็นเชื้อไฟอยู่เหรอครับ ถึงได้อ่อนไหวเป็นพิเศษกว่าพื้นที่ชายแดนอื่น
นั่นคือคำถามที่จะพาเราไปสู่รากของปัญหาจริง ๆ ค่ะ แนวชายแดนไทยกัมพูชามีความยาวกว่า 800 กิโลเมตร และความซับซ้อนของมันมีมิติทางประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้ง ปัญหาหลักๆ เลย มันย้อนไปถึงแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำขึ้นในสมัยอาณานิคมเมื่อ100กว่าปีก่อนค่ะ ซึ่งใช้หลักการสันปันน้ำเป็นเกณฑ์
สันปันน้ำหมายถึงแนวสันเขาที่แบ่งว่าฝนตกลงมาแล้ว น้ำจะไหลไปทางไหนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ปัญหาคือการตีความว่าสันเขาตรงไหน คือเส้นสันปันน้ำที่แท้จริง มันไม่ตรงกันในบางจุด มันเลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าพื้นที่ทับซ้อน ที่ต่างฝ่ายต่างก็มีแผนที่ของตัวเอง แล้วก็อ้างสิทธิ์ครอบครอง ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดที่ทุกคนรู้จักดีก็คือพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตร รอบๆ ปราสาทพระวิหาร นั่นแหละค่ะ คือผลพวงของปัญหาการตีความแผนที่ที่แตกต่างกัน
แล้วพอมีพื้นที่แบบนี้อยู่ มันส่งผลยังไงในทางปฏิบัติครับ
มันสร้างความตึงเครียดได้ง่ายมากค่ะ แค่มีการเข้าไปทำกิจกรรมใด ๆ ในพื้นที่นั้น ไม่ว่าจะเป็นการสร้างถนน การตั้งฐานทหารชั่วคราว หรือแม้กระทั่งการเข้าไปทำกินของชาวบ้าน ก็อาจถูกอีกฝ่ายมองว่าเป็นการรุกล้ำอธิปไตยได้ทันที และที่สำคัญที่สุดที่เราจะลืมไม่ได้เลยคือ ความทรงจำจากเหตุปะทะในอดีต โดยเฉพาะเหตุการณ์ปะทะรุนแรงเมื่อปีพ.ศ. 2554 มันยังสดใหม่มากสำหรับคนในพื้นที่และคนทางประเทศ
นั่นสิครับ ผมยังจำภาพข่าวตอนนั้นได้ดีเลย แสดงว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องของทหารกับทหาร แต่มีเรื่องความรู้สึกของประชาชน และบาดแผลทางประวัติศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแยกไม่ออก
ในอดีตมันย้อนกลับมา การบริหารจัดการพื้นที่นี้จึงต้องใช้ความละเอียดอ่อนสูงมาก ต้องรักษาสมดุลระหว่างการปกป้องอธิปไตย ซึ่งเป็นหน้าที่หลักของทหาร กับการรักษาสัมพันธภาพที่ดี เพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ และความเป็นอยู่ของประชาชนค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมด
ที่เราคุยกันมาได้ไหมครับว่า สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในตอนนี้ แม้ภายนอกจะดูน่ากังวลจากข่าวลือต่างๆ แต่เมื่อเราเจาะลึกลงไปดูเบื้องหลัง จะเห็นว่าจริง ๆ แล้ว มันยังอยู่ในกรอบการบริหารจัดการผ่านกลไกที่เราอาจไม่เคยได้ยินชื่ออย่าง GBC เป็นหลัก โดยมีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเป็นสมอเรือสำคัญ ที่คอยถ่วงไม่ให้สถานการณ์เลวร้ายลง
เป็นบทสรุปที่ตรงประเด็นมากค่ะ หัวใจของเรื่องตอนนี้ไม่ใช่ความขัดแย้ง แต่คือความร่วมมือในการจัดการความขัดแย้ง ทั้งสองฝ่ายเลือกที่จะพูดคุยกันมากกว่าใช้กำลัง เพราะต่างก็รู้ดีว่ามีผลประโยชน์มหาศาลเป็นเดิมพันร่วมกัน การประชุม GBC ที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่แค่พิธีกรรม แต่เป็นการยืนยันเจตนารมณ์ร่วมกัน ที่จะรักษาสันติภาพเพื่อปากท้องของประชาชนทั้งสองฝั่ง ดังนั้นสิ่งที่พวกเราในฐานะคนเสพข่าวทำได้ดีที่สุด คือการติดตามข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เป็นทางการ และพยายามทำความเข้าใจบริบทที่ซับซ้อนเบื้องหลังข่าวสั้น ๆ ที่เราเห็น การตื่นตระหนกไปกับข่าวลือ ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย มีแต่จะทำให้สถานการณ์ซับซ้อนขึ้นไปอีก
ครับ ชัดเจนมากเลยครับ และการที่เราได้เห็นกลไกทางการทหารอย่าง GBC ถูกใช้เป็นเครื่องมือสำคัญ ในการรักษาสันติภาพ และกลายเป็นปัจจัยที่เอื้อให้การค้าชายแดนเดินหน้าต่อไปได้ มันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามนะครับว่า ในโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมด ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ซับซ้อนนั้น เส้นแบ่งระหว่างเรื่องความมั่นคงของชาติ กับความมั่นคงในปากท้องของประชาชน มันเลือนลางไปมากน้อยแค่ไหน